สำหรับวันพ่อปีนี้ ลูกไม่ได้มีของขวัญที่เลิศเลอมามอบให้แก่พ่อ ลูกมีแค่เพลงที่แต่งออกมาจากใจ เพื่อแทนคำสัญญาที่จะมอบให้พ่อ และที่สำคัญ ถ้าไม่มีผู้ชายคนนี้ หนูก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้หรอกค่ะ จากใจลูกยาคนนี้ ขอทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอทำให้พ่อได้มีความสุข สักครั้ง ถือเป็นความฝันที่ลูกตั้งใจอยากให้พ่อคนนี้ ให้สมกับเหงื่อที่พ่อเสียไป ลูกจะเล่าเรียนตั้งใจ เอาใบปริญญามาให้ได้ จะทำให้พ่อได้ภาคภูมิใจ ลูกจะไปให้ถึงเส้นชัยในวันที่พ่อรอ หนูรักพ่อนะคะ